สวัสดีครับทุกคน test test ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว Honda Lead เพราะว่า ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเห็นว่ามี Honda Lead เปิดตัวใหม่ เดี๋ยวเรามาดูตัวเก่า แล้วตัวใหม่ว่าเป็นยังไง สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิว Honda Lead ตัวเก่า ตัวนี้เป็นตัวเก่า ตอนนี้Honda ได้เปิดตัวใหม่มาแบบเงียบๆ ไม่มีข่าวเลย เดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวเก่าว่า มันเป็นยังไงบ้าง แล้วตัวใหม่นี่มีอะไรแตกต่าง นะครับ Honda Lead คันนี้ซื้อมาตอนเดือน 8 ก็ใช้งานมาแล้วอยู่ที่ 8 เดือน ระยะอยู่ที่ 2,000 กิโล ก็คือตก วันละ 8 กิโลโดยเฉลี่ยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยมาก 8 เดือนใช้แค่ 2,000 กิโล เพราะว่า ปกติก็ใช้ไปทำธุระส่งของวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเอง ตอนนี้สภาพมันก็ยังถือว่า ใหม่อยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูว่า 8 เดือนกับ 2,000 กิโลแล้วมันเป็นยังไงบ้าง ก็วันนี้ที่เราจะมาพูดเกี่ยวกับตัวเก่าว่าเราก็เริ่มตั้งแต่ ยาง ไฟ แล้วก็ที่ปัญหาเจอเกี่ยวกับหน้าเด้งด้านหน้า แล้ว ระบบเบรก ระบบ การ เติมน้ำมัน ซึ่งมันมีปัญหาน้ำมันเติมแล้วก็ชอก แล้วกล่องจุของ แล้ว โช้คด้านหลัง ยางหลัง เบรก หลังเบรกหน้า เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเป็นจุดๆว่า ไอ้ตัวเก่านี้เป็นยังไงนะครับ ก็จุดแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือ ด้านหน้าชุดด้านหน้าก่อนนะ ว่ามันเป็นยังไง ก็เริ่มมาจากตรงชุดเบรกหน้าก่อนนะครับ ที่ใช้งานมามันก็ ไม่เจอปัญหาอะไรก็โอเคอยู่ ไม่มีปัญหาเบรกไม่อยู่หรือว่าอะไรก็ปกติดูทุกดีทุกอย่าง ก็ปกติทุกอย่างนะครับ ส่วน ยางก็ไม่มีปัญหาอะไร ใช้มา 8 เดือน อัตราการสึกก็ถือว่าน้อยมากนะ ถือว่ายางตัวนี้ก็ถ้าเกิดใช้ไปเรื่อยๆ ไม่อะไรมากมายก็ 5 ปีก็ยังใช้ได้นะ ถ้ามันยางมันไม่ตาย ส่วน <coughs> ขออภัยครับ ส่วนจุดที่2อยากจะพูดถึงก็ตัวโช้คด้านหน้าที่ว่ามันเกิดการกระเด้งกระเด้งตอนซื้อออกมาใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ไปตกแต่งไม่ได้ไปปรับอะไรทั้งนั้นก็ใช้ไปอย่างนั้นครับ เพียงแต่ปล่อยลมยางหน้าให้มันเบาลงแต่ว่าหลังจาก ใช้งานไป 5 เดือน การ กระเด้งของมันก็รู้สึกเบาลงนะเหมือนกับว่าโช้คมันอาจจะ นิ่มขึ้น มันเข้าที่ขึ้นอ่ะ มันก็เลยการกระเด้งมันก็ ลดน้อยลง ช่วงแรกๆที่ซื้อมาใหม่ๆที่มันเกิดการกระเด้งเนี่ยก็แก้ปัญหาโดยการปล่อยลมยาง ตรงนี้มาตรฐานอยู่ที่ 23 ก็ตอนนั้นก็เติมสักประมาณ 18 ก็ทำให้การกระแทกเนี่ยมันลดน้อยลง แต่ว่าหลังจากน้ำมันแพงก็เลยเติมอัดตามมาตรฐานเป็นที่ 22 นะครับ 22 หรือ 23 นี่แหละ ก็ การกระแทกมันก็ ดีขึ้น สวัสดีครับ ไม่เป็นไรปล่อยเลยปล่อยเดี๋ยวมันไหลเองครับ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องไฟของ Honda Lead ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แบตเตอรี่จนถึงณเวลานี้ 8 เดือนก็ไม่มีการตก เวลาสตาร์ทเครื่อง เปิดไฟสูง ไฟเลี้ยวอะไรนี่ ไฟไม่มีตก ไม่มีการ แย่งไฟกัน ไฟมันก็ยังโอเคอยู่ ถือว่าโอเคมาก เพราะฉะนั้นเวลากดเบรกปกติไฟ ถ้ามันไม่พอไฟมันก็จะตก ความสว่างมันจะน้อยลง แต่ว่านี่ก็ยังโอเคอยู่ ระบบไฟถือว่าโอเคครับ แล้วก็มาพูดถึงการ ใช้งาน แฮนด์ตรงนี้ เบรกซ้ายเบรกขวาก็โอเคอยู่นะครับ Handling ตรงนี้ก็โอเค Handling ตรงนี้เราก็ใช้ตอนช่วง จอดแล้วรถติดเราก็เปิดอะเนาะ ขับปกติก็ปิด แบบติดนานๆเราก็ค่อยเปิดมันให้เครื่องมันดับ นี่นะครับระยะ 1,996 โลก็ let's say 2,000 กิโลนะครับ ระบบกุญแจก็โอเคเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้งานได้จริง เวลาไปซื้อของซื้ออะไรก็ห้อยได้ดี ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็สบายครับ ช่องตรงนี้ก็ใช้เก็บของได้ แต่ปกติก็ไม่ได้ให้ใช้อะไร ใส่แล้วกลัวลืม ส่วนมากเก็บพวกหน้ากากไอ้เจลล้างมือมากกว่า ส่วนแรกๆใครขายาวขับแล้วก็ติดแฮนด์ตรงเนี้ย แรกๆมันก็ติดนะ ขับแล้วก็รู้สึกติดพอขับไปได้สักพักหนึ่งชิน กับรถเราก็มีการหักหลบได้ ใครขายาวก็ไม่ติดนะ มันก็หักหลบไปได้ของมันอะเวลาขับไปชินละ ก็ไม่ใช่อุปสรรคอะไรมากมายตรงนี้เวลาชินกับรถมันก็ไม่มีปัญหา แล้วก็พูดถึงระบบน้ำมันตอนนี้รถผลไม้มาขายนะเสียงมันอาจจะเข้าไปหน่อย นี่ระบบ เติมน้ำมันที่ว่าแรกๆมามันเกิดการกระชอก แต่เดี๋ยวนี้เด็กปั๊มค่อนข้างคุ้นเคยแล้วก็มีการตักเตือนแจ้งว่าระวังน้ำมันกระชอกก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าเมื่อเกิดความคุ้นเคยก็แล้วไอ้พวกปัญหาน้ำมันเติมแล้วกระชอกก็หายไป แล้วก็พูดถึงกล่องบรรจุรถตรงนี้ ถือว่าเป็นจุดโดดเด่นของ Honda Lead เลยเนาะ ใส่ของได้จุสะใจใส่คอมพิวเตอร์ได้ใส่หมวกกันน็อกได้ แล้วก็ระบบการล็อกของเขาค่อนข้างปลอดภัยนะ เวลาใส่ของมีค่าหรือว่าอะไรเนี่ย มันก็ค่อนข้างอุ่นใจว่าจะเกิดการงัดไม่ค่อยได้ ตรงนี้ระดับน้ำคูลแลนต์ใช้มา8 เดือน มันก็ลดไปนิดหน่อยตรงนี้ก็ต้องดูระวังนิดนึง แต่ว่าก็ถือว่าก็ ไม่มีอะไรน่าตกใจ ส่วนตัวโช้คด้านหลังตัวนี้ก็ตัวเดิมนะ ก็มันก็ใช้งานได้ดีนะ คิดว่าคง ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยน แต่ก็แล้วแต่บางท่านว่าอาจจะชอบความสวยงาม หรืออาจจะไปเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเดิมเขาให้มาค่อนข้างจะ basic simple ธรรมดามาก ส่วนนี้ ระบบเบรกด้านหลังก็ ตอนนั้นเติมลมยางอ่อนมากมันก็เลยมี ขุยๆผงๆออกมาแต่ว่าตอนหลังพอน้ำมันแพงก็เติมอัดเข้าที่มาตรฐานอยู่ที่33ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่ามัน มีคราบน้ำมันออกมาได้ยังไง ยังไม่ได้ไปเช็คยังไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าการเบรกชุดหลังก็โอเคอยู่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ยางหลังนี่ก็โอเคนะแล้วระดับการสึกถือว่าโอเคมากเลย เพราะว่าตอนนั้นเติมลมยางอ่อนแต่ว่าการสึกหล่อเนี่ยมันก็ค่อนข้างไม่มาก ก็สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยครับถ้าเกิด ไม่อะไรมาก5 ปีได้ก็ต้องสังเกตว่ายางมันตายหรือเปล่า ตัวนี้มันก็กดแล้วมันยังนิ่มๆอยู่ก็ยังใช้ได้ไปนานนะครับ แต่ถ้าแบบว่ากดแล้ว มันไม่นิ่มหรือว่ามันแข็งเนี่ยตรงนี้ก็อันตรายมันเกิดการลื่นได้ก็ไปเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดเราขับไม่เร็วขับใช้งานธรรมดาไม่มีปัญหา ใช้ไปได้ยาวๆเลยนะดูท่าทาง แล้วก็มาฝั่งด้านนี้ก็ระบบ หม้อน้ำก็ณตอนนี้ก็ไม่ได้ค่อยใช้งานหนักมากมันก็ไม่มีอะไรเนาะ ตรงนี้ก็เก๋ไอ้น้ำมันเครื่อง ก็ตอนนี้ซื้อมาเปลี่ยนแค่2 ครั้งเอง ครั้งแรกก็คือ1,000 กิโลแล้วก็ หลังจากนั้นระยะ3 เดือนแล้วก็หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ก็นานๆเปลี่ยนที6 เดือนก็เปลี่ยนทีไม่เป็นไรแล้วครับ ตัวนี้พูดถึง Lead ตัวใหม่สิ่งที่เห็นชัดๆก็คือ ระบบ keyless ของเขานะเขาจะไม่ใช้ไม่มีกุญแจแล้วแต่ก็คิดว่ามันคือสะดวกนะ ใช้ตัวนี้บางทีลืมเสียบแล้วก็ลืมเอาแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็น keyless นี่จะสะดวกมาก ส่วน จุดอื่นที่ว่าเขาเพิ่มมาก็เป็น plus อะไรของเขาตรงนี้ครับ ส่วนตัวคิดว่าการใช้งานเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายเพราะว่าเรา ใช้งาน ส่งของและใช้งานกระจุกกระจิก ก็เลยมันไม่มีผลต่อการใช้งานมาก คุณ keyless เนี่ยมันจะมีผลต่อใช้งานเพราะว่ามันสะดวก ก็เลยเห็นชัดๆน่าจะเป็น keyless ว่าที่มันจะปรับปรุงมาแค่นั้นเองครับสำหรับ Lead ตัวใหม่ ส่วนตัวอื่นก็ มันก็ ไม่เห็นความแตกต่าง มากนะ นั่นแหละครับ Lead ตัวเก่ากับตัวใหม่ สำหรับผมนี่ก็คือแค่ว่าระบบ keyless ที่ว่ามันเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็มีผลต่อการใช้งาน ก็สำหรับใครที่สนใจจะซื้อก็ สำหรับการใช้งานนี่ก็โอเคเลยครับ ประหยัดแล้วก็ กล่องตัวนี้มันก็ ข้างในก็ใช้งานได้ดี ก็เรียบร้อยครับทุกคนจบการ ไม่เรียกว่ารีวิวเดือนะ เรียกว่าเป็นการคุยเกี่ยวกับ Honda Lead ระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่ หลังจากที่ทางนี้ใช้งานมา 2,000 กิโลหรือว่าอยู่ที่ 8 เดือน โดยรวมก็โอเคนะครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็บรรจุของดี ส่วนความสวยงามนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงก็ไม่โดดไม่เด่น มันเป็นรถแม่บ้านนะเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าขอบคุณมากครับ ตัวนี้เป็นผ้าคลุมรถซื้อมา200 บาทมันเป็นผ้านิ่มๆอย่างนี้ผ้าลื่นๆอย่างนี้ค่อนข้างโอเคเลยเนาะ อันนี้เป็นไซส์ XL ซื้อมาจากใน Lazada การมีสองสีนี้ดีอย่างนะจะได้รู้ว่า ผ้ามันขนาดแล้วก็ตรง ทำให้เรา ทราบได้ว่าคุมผ้าได้ตรงเพราะว่าปกติจะคุมเบี้ยวคุมอะไรตลอด วิธีการป้องกันแมวอีกอันหนึ่งนะ เราก็ต้อง เหน็บตรงนี้ไว้ อย่าให้ข้างล่างมันปิดมิดเพราะแมวมันชอบมาซุกด้านใน พอมันมาซุกแล้วมันชอบมานอนมาฉี่ของมันนะ นี่ ก็ เรียบร้อยครับ เกี่ยวกับ Honda Lead ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม